ครั้งที่สิบสองทับสองพันร้อยหกสิบแปด มันเหลื่อม สิ้นเดือนธันวามาเขา แจ้งที่ประชุมทราบ ตอนนี้นะครับทางสหกรณ์ครูพะเยาของเขาก็ มีคณะกรรมการชุดใหม่ขึ้นมา เป็นกรรมการชุดที่สี่สิบเก้าเนาะ โดยการนำของท่านประธานชุมพลคำปา ความคณะกรรมการชุดที่สี่สิบเก้า ในเรื่องของการประชุม ประจำเดือนของสมาคมสสอเฮาเนี่ยก็ยังคงเป็นเวลาเดิมอยู่นะครับคงเป็นเวลาเดิมอยู่ก็คือ ช่วงเจ้า ท่านประธานชุมพล เอ่อคือเวลาหนึ่งชั่วโมง ก็คือว่าตั้งแต่เก้าโมงถึงสิบโมง หลังจากนั้นก็จะเป็นประชุมศูนย์ประสานงานต่างๆ ครับ หรือที่เขาคุยกันว่าเป็นการประชุมสัญจรนั่นนะครับ สำหรับปีนี้นี่คุยกันไว้คร่าวๆคาดว่าจะประชุมสัญจรหรือประชุมเตรียมการประชุมใหญ่เนี่ย ในวันศุกร์ที่หกและวันเสาร์ที่เจ็ดมีนาหลังจากนี้ถ้าเป็นกำหนดแน่นอนแล้วเขาก็จะสำรวจ สำรวจคณะกรรมการทั้งสามสมาคม ทั้งสามสมาคมนะครับ เพราะว่า ทิศทางเดียวกัน ดังนั้นในการเบิกจ่าย ค่า เบี้ยเลี้ยงพาหนะที่พักเนี่ยเดี๋ยว ทั้งสามสมาคมจะมาตกลงกันทำกำหนึ่ง
ศึกษาคณะกรรมการและผู้เข้าร่วมประชุมที่เคารพทุกท่านครับรายงานการประชุมคณะกรรมการหน้าสิบนะครับ หน้าสิบนะครับ ก็จะเป็น คณะกรรมการ
สาม นะครับแสดงติดลบสอง ยอดคงเหลือสามสิบเอ็ดธันวาหกแปด สามพันห้าร้อยยี่สิบ รายที่หนึ่งนางบรมวลวสุวัฒน์ เมืองสาม รายที่สองจรัญชัยจำเริญหน่วยจุนนะครับ รายที่สามสากลกองติ๊บ
คณะกรรมการทุกท่านครับ รายงานผลการดำเนินงานของสมาคมสสอ ของเดือนธันวาคมที่ผ่านมานะครับ มีรายรับรายจ่ายดังนี้ เงินสงเคราะห์ล่วงหน้าครับ เงินสงเคราะห์ล่วงหน้า มีรายการรับระหว่างเดือนอยู่ถึงหมดกันสามรายการสามรายการนี้เป็นเงินอยู่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบหกบาทสามสิบสี่สตางค์นะครับ แล้วก็รวมกับยอดที่ยกมาจากเดือนพฤศจิกายนแห่งหนึ่งล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยแปดบาทหกสิบเก้าสตางค์ รวมมีรายรับกันถึงหมด หนึ่งล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่น หนึ่งพันหกร้อยหกสิบห้าบาทสามสตางค์ครับ หนึ่งล้าน ห้าหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยสิบหกบาทสามสิบสี่สตางค์ครับ แห่งรายการหนึ่งเป็นรายการรายรับรายจ่ายของสมาคมหนึ่งร้อยหนึ่งบาทเก้าสิบสี่สตางค์ มีรายการรับอยู่สามรายการเป็นเงินถึงหมดกัน หกหมื่นหนึ่งพันสี่สิบเจ็ดบาทหกสิบเจ็ดสตางค์ นะครับ รวมรายได้ถึงหมดกันกันหนึ่งล้าน ห้าแสนแปดหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทหกสิบเอ็ดสตางค์ มีรายการจ่ายระหว่าง <coughs> เดือนอยู่สามรายการครับ สามรายการก็ หกพัน สี่ร้อยแปดสิบหกบาทถ้วน ยอดคงเหลือยกไปของเงินได้รับรายจ่ายสมาคมสสอก็ เท่ากับ หนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่นหนึ่งพัน หกร้อยหกสิบสามบาทหกสิบเอ็ดสตางค์ จึงเรียนมาเพื่อโปรดทราบครับ
นี่แหละ
สงสารกันหมู่เดียวกันนะ
เออทำหน้าที่ได้ดีมากเข้มแข็งมากครับเนาะผัวเปิ้นตายก็ไปช่วย พันสองร้อยสามสิบ ถ้าเลื่อนมาเป็นขั้นที่เสาสี่จะจ่ายเงินสามร้อยหกสิบบาท ถ้า เสาสี่นี่ครึ่งขั้นเนาะ ถ้าถ้าหนึ่งขั้นเสาสี่จุดห้าจะจ่ายเงินเจ็ดร้อย ถ้าขั้นที่เสาห้าเป็นขั้นครึ่ง จะจ่ายเงินเลื่อนอยู่หนึ่งพันหกสิบบาท
การทำงานของเจ้าหน้าที่แต่ละท่านแต่ละคน นะครับตลอดถึงท่านผู้จัดการด้วยนะครับอยู่ด้วยกันท่านนี้ทั้งหมดก็มามาวิเคราะห์มาพอแล้วว่าการทำงานของเจ้าหน้าที่ตั้งหลังคณะเนี้ยนะครับและที่ผ่านมานะครับจากการที่
เลื่อนขั้นเงินเดือนฮื้อยุ่ยอยู่สองขั้น ดีใจก็ ก็ว่าจะเอาขั้นครึ่ง <laughs> ถ้าเอาสองขั้นมันเต็มเร็วนะ
ช่วยไปแจ้งไปบอกคือหมู่เฮาว่า เปิ่นฮับครั้งสุดท้ายละ เออบ่เกินเจ็ดสิบแล้วก็ฮับอย่างเก่าเนาะเปิ่นฮับผมจำมาได้ว่าอัน เฉพาะไอ้ทายาทก็ เนาะแล้วก็ อันสมาชิกอื่น
สี่ปีแล้วนะครับ โดยโดยระเบียบ ของกระทรวงพัฒนาสังคม นะครับ ครบสี่ปี แต่สลับกับลูกตูลูกตูเป็นแค่สองปีนะครับ เรื่องของสหกรณ์ ช่วงนี้นะครับกำลังเข้ามา เริ่มทำงานได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์ ที่ที่ที่เขาดูแล้ว สมาชิกมีความจำเป็น มีหลักประกันที่มั่นคง มีผู้ค้ำมี สมาชิกอยู่ได้สหกรณ์อยู่ได้แล้วก็เรื่องของ ผู้ค้ำก็อยู่ได้
สมาชิกอยู่ทั้งหมดอยู่ ห้าห้าเจ็ดสองครับห้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบสองราย ถ้าสมาชิกเสียชีวิตจะจ่ายเงินให้กับทายาทนะครับหนึ่งหกเจ็ดหนึ่งหกศูนย์ หนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยหกสิบบาทครับหนึ่งหกเจ็ดหนึ่งหกศูนย์ครับขอบคุณครับท่านนายกครับ
เดี๋ยวอาจจะมีสอช้อนสอสอนเตยไปเดี๋ยวคือท่าน ชุมพลกับท่านจักแก้วเป็นหารือกันก่อน แต่ตอนนี้นี่สามสมาคมนี่หนึ่งบัตรนี่เต็มนะครับ เต็มแน่ ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่าน ท่านที่ปรึกษา ทุกท่านที่เข้าร่วมประชุมนะครับ ขอปิดการประชุมครับผม ขอบคุณครับ